กะหล่ำดาวผัดกุ้งทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับกะหล่ำน้อยๆนะครับผัดกับกุ้งเด้งๆอร่อยเอามากๆเลยครับเริ่มจากนะครับเราจะตั้งน้ำมันเยอะสักนิดนึงนะครับแล้วก็นำกระเทียมที่เราสับไว้แล้วนะครับลงไปเจียวไว้ก่อนนะครับเราจะเจียวให้เขาพอเหลืองพอนะครับแล้วก็สะเด็ดน้ำมันขึ้นพักไว้ก่อนครับผมเสร็จแล้วนะครับเราจะนำกุ้งที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับลงมาเหยาในน้ำมันที่เราเจียวกระเทียมเนี่ยแหละครับเหยาพอให้กุ้งเนี่ยสุกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับแล้วก็นำกุ้งขึ้นพักไว้เลยจากนั้นนะครับก็เติมน้ำมันอีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็นำกะหล่ำดาวที่เราหั่นครึ่งไว้นะครับลงผัดด้วยไฟแรงๆให้ตัวกะหล่ำเนี่ยเขามีความเกรียมๆหน่อยเวลาที่ผัดเสร็จออกมาแล้วนะครับจะมีความหอมครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยกุ้งที่เราเหยาน้ำมันไว้ปรุงรสด้วยนะครับน้ำมันหอยฮอยซินซอสนะครับน้ำมันงาและเหล้าจีนที่เราผสมไว้แล้วเทใส่ลงไปใส่น้ำสักนิดนึงผัดจนกว่าแห้งๆครับผมแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับก่อนเสิร์ฟโรยกระเทียมเจียวแค่นี้ก็ฟินสุดๆแล้วล่ะครับกะหล่ำดาวผัดกุ้งไม่ยากลองทำกันดูนะครับ